ค่ะพบกับช่องพลายไชยาไข่เค็ม Family ของเรานะคะ วันนี้นะคะพามาดูพี่พลายนะคะ ตอนนี้ ช่วงเย็นนะคะ วันนี้ช่วงเย็นนะคะ ผ่านต้นกล้วยนะคะ วันนี้ โอ้อร่อยเลยนะคะ อันนี้ควานมานะคะ ควานมาของเรา ก็มีต้นกล้วยนะคะ วันนี้ช่วงเย็นนะคะ มีต้นกล้วยกับ ใบมะพร้าวนะคะ ต้นมะพร้าวนะคะ นี่ค่ะ ควานของเรากำลัง โยนเข้าไปให้นะคะ ตอนนี้ ตอนนี้ทานน้ำเสร็จแล้วนะคะ ทานน้ำเสร็จแล้วก็เราก็ให้ต้นกล้วยนะคะ อาหารช่วงเย็นนะคะ ของพี่พลาย ควานมานะคะ ตอนนี้ควานมา ควานมายิ้มเฉ่งนะคะ อันนี้ต้องสับด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้ทานง่ายๆนะคะ ตอนนี้ควานของเราสับให้พี่พลายนะคะ อาหารโอชะเลยนะคะวันนี้ต้นกล้วยนะคะ ฝั่งโน้นเป็นพลายโจ้นะคะ ฝั่งโน้น จ้องมาทางพลายชยานะคะ ทานอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้ ต้นกล้วยอ่อนๆเลยนะคะ เพิ่งตัดมาใหม่ๆเลยนะคะ วันนี้ ตัดมาแล้วก็เอามาให้พี่พลายนะคะ วันนี้เราไปตัดสองคนนะคะ แม่ควานก็ไปด้วยนะคะ แม่ควานกับพ่อควาน เราไปตัดด้วยกันนะคะ ได้หนึ่งรถไซนะคะนี่ค่ะ พูนพูนเลยนะคะ รถใสคู่ใจกับมอเตอร์ไซค์นะคะ <laughs> เพราะว่าไม่มีรถกระบะนะคะ เราต้องใช้ รถสายลากเอานะคะ อร่อยไหมพี่เคม โอ้เดี๋ยวน่ะ โอ้ โอ้กรอบเลยนะคะ อร่อย แป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวก็หมด ทานได้เรื่อยๆนะคะ พี่พลายของเรา ตอนนี้แดดยังจ้าอยู่นะคะ ตอนนี้โอ้ ช่วงเย็นนะคะ แดดยัง จ้าอยู่ค่ะ พระอาทิตย์ก็ใกล้จะเริ่มตกดินนะคะ ดึงอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้โอ้ทาน ทานเก่งนะคะ พี่พลายของเรา พลายวัยรุ่นนะคะ ยังเป็นพลายวัยรุ่นอยู่นะคะ นี่พี่พลายนะคะ เดี๋ยวเราดูรอบๆนะคะ รอบๆพี่พลายนะคะ โอ้ฝั่งนู้นเป็นสระการบินไทยนะคะโอ้ตรงข้ามกับบ้านของพี่พลายเลยนะคะ นี่ค่ะ ติดถนนลาดยางเลยนะคะ ติดกับสระการบินไทยเลย ตอนนี้กำลังปรับปรุงพื้นที่อยู่นะคะ เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะเสร็จแล้วนะคะ นะคะ กลับมาที่พี่พลายชยานะคะ ตอนนี้ โอ้ยังทานได้เรื่อยๆนะคะ แม่ๆพี่ๆท่านใดนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องพี่พลายชยา Family ของเราด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ